สวัสดีครับพี่น้อง มินิครูหลุนมายิงปลาครับ
อันขวาอีกอันซ้ายเอางี้ว่าเพราะมันหมุนตาอันนี้เข้าอันนี้ออกอันนี้อันนี้ก็เข้าเหมือนกัน
อ่าปืน ยิงปลาล้อปลาบอลครับ ว่าสิแม่นบ่ครับคอยเบิ่งครับ ปลายังบ่ขึ้นครับ
หมาบ่าวหมาบ่าว
<laughs>
อย่าพึ่งเลยบอกอย่าพึ่งอย่าพึ่งเชื่อผมมานะ
รอลุ้นรอลุ้น
นะ ยัง ตาแดดเนี่ย ตาแดด
แล้วมันครับพี่น้องปืนยิงปลาผม
มันจะมีฝามันจะมีฝาประกบด้วยฝาประกบ
ตามแม่น้ำเจ้าพระยาครับน้ำท่วมปลากำลังไหล รอปลาบอลครับ
ก็เดี๋ยวนั่นจริงๆเอาตัวนี้เกี่ยวเบ็ดแล้วก็หย่อนลงไปแล้วบอกติดแล้วตัวหนึ่งจะลงคิ้วยูทูบไป
<laughs> ลองมั้งครับพี่น้อง ยิงได้หลายเทียก็ได้ครับ บ่ถือครับ นี่บ่ายสามละ เดี๋ยวรอรุ่นต่อครับพี่น้อง แม่น้ำเจ้าพระยาครับจังหวัดสมุทรปราการ รุ่นต่อครับ ครับพี่น้องล้อปลาครับ พักเบรกเมื่อยแป๊บวางปืนไว้ครับ ปืนสวยด้วยครับพี่น้อง ล้อปลาขึ้นครับแม่น้ำเจ้าพระยา ยังบ่ขึ้นเท่าไรเท่าใดครับรอสักครู่หนึ่ง ให้มันขึ้นกัน คุณลุนตรงไหนยิงปลาครับโปรดติดตามด้วยพี่น้องเอ้อ ได้บ่ได้มาลุ้นครับปลากำลังสิมาครับ สีขาวสี่โมงละ อุ้ยขาวจั่วเลยนะพี่น้อง พอว่างปืนปลาขึ้นวะ โอเคบ่มีใครทายให้ครับพี่น้อง เดี๋ยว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  ผมเอาขาตั้งกล้องก่อน มันขึ้นอีกเที่ยวนึงมันนี่นำเลย เมื่อกี้มันขึ้นตรงนี้แล้วครับ โอ้ มัวแต่พักเมื่อยครับบ่ได้ยิงซ้ำ เดี๋ยวตั้งกล้องบัดทีนี้มันสิขึ้นมามาลุ้นครับพี่น้อง อืม เป็นพวกแกยิงบ่ทันพี่น้อง เดี๋ยวมันขึ้นอีกทีนึงครับ รุ่นต่อครับรุ่นต่อครับนี่ขึ้นอีกแล้วเดี๋ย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 ว ปลาขึ้นเริ่มขึ้นแล้วครับพี่น้องเอ้ย ปลาเริ่มขึ้นแล้ว น้ำเจ้าพระยาเลยครับจังหวัดสมุทรปราการครับ นี่ผู้รุนอบรมที่เอครับ ตอนบ่ายได้ออกมาหายิงปลาเหมือนครับไปได้กับเขา ข้าวของแพงครับออกหากินครับพี่น้องเอ้ย รุ่นต่อครับพี่น้อง ยิงผู้เดียวครับ เดี๋ยวก็รู้ทันบ่ทันครับ โอ้ปลาดุกนอนตายอยู่นี่ครับปลาดุก อากาศร้อนแน่ครับโอ้ ยอด อืม อยู่ไกลไปเลยครับ ไหนก็ขึ้นไกลๆกัน มาเข้ามา แต่ยิ่งถึกนี่แสดงว่าแม่นเติบเลยครับเพราะผม ไม่ได้อยู่สูงครับ หาบอลอย่างเงี้ยครับบอลบอลยิงบ่ทัน เอาไหมเอาไหมเอาไหม พอดีลุงเลยแล้วมาตกปลาครับ ผมให้ยิงปลา ไหนไหนพูดนะโอ้ยเห็นป่ะพี่น้อง ขาวจั๊วเลยแต่มันไกลไปหน่อยครับ มามามาขึ้นมาเลย ต้องโดนนะวะ สิแม่นบ่แม่นครับวันนี้พี่น้องเอ้ยผู้หลุน เดี๋ยวก็รู้ได้บ่ได้ครับติดตามเด้อ แม่น้ำเจ้าพระยาครับปลาสวายกำลังเข้าครับ ฝนตกน้ำเหนือมาครับน้ำแดงปีเลย ขึ้นเรือครับ นู่นน่ะอู้พี่น้องเห็นบ่มันอยู่ไกลมา ขึ้นเห็นชีพเห็นหัวเลยครับเห็นหางเลย มันไกลครับ เดี๋ยวลองยิงมันครับไกลๆเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะเห็นพุ่น เห็นลองยิงมัน จะเป็นจังได ให้ขึ้นเทียนนึงก่อน นะครับเห็นป่ะพี่น้อง มันขึ้นตลอดเลยครับ แต่มันอยู่ไกล นะพี่น้องลองยิงมั้ยครับ ไม่โดน <laughs>
เอาไว้หน้ามีปลาแล้วเดี๋ยวก็จะจะจะโดนต้องต้องดอกนึงแหละ
ให้ได้ยิงบ่อยๆนะ
บ่อยๆเดี๋ยวก็โดนดอกนึงนะ
ครับ เป็นยังครับบ่โดน ไม่ครับเอาไหม เอาไหมครับพี่น้อง บ่ถือครับเมื่อกี้ ตามต่อพี่น้อง เดี๋ยวก็ถูกบ่ถูกครับยิงเบิดบัดทีนี้ขอให้ขึ้นครับ วางปืนปุ๊บปลาขึ้นปั๊บครับตามสูตร นี่ครับพี่น้องถือบ่รู้ครับ เงียบครับ <laughs> ยัง ยิงไปเรื่อยๆ
มาเป็นเป็นฝูงขึ้นมาอะไรจะได้เปรียบ
ครับ
เป็นตัวนี้ไม่ค่อยได้เปรียบต้องเป็นฝูงมาพวกปั๊บเรา
ยิงดูๆครับพี่น้อง บ่ได้มันหูไปที่ครับ ซ้อมการยิงไปเรื่อยๆครับมันต้องได้ครับมันต้องถึก เดี๋ยวก็รู้ครับ ปลาเริ่มขึ้นดีแล้วครับ อุ้ยขึ้นไงเลยครับ โอ้โดนอีกครับ <laughs> มาถือครับพี่น้องเอาไหมเอาไหมเอาไหม นะมาได้ลุ้นต่อครับพี่น้อง ต้องมีถือสักเทียนะครับยิงในหลายเทีย ให้มันหูไปมันสิบ่ได้ ต้องมีจังหวะถือครับ แล้วแดดร้อนแห้งครับมื้อนี้ เอาให้ได้ครับ มา ขึ้น โอ้ยพูนพี่น้อง ขึ้นไกลๆพุ่น มาไหมมาไหมมามา นี่ต้องไปฝึกยิงปืนใหม่ครับยิงปืนให้เร็วๆ มาเอ้ยเริ่มมืดแล้วครับยืนสองโมงสองชั่วโมงแล้วครับยังไม่ได้ปลาอยู่ โอ้ย บ่แม่นครับมื้อนี้ ปลาบ่ค่อยขึ้นน้ำครับ มันขึ้นไกลครับ คลิปนี้ก็จบไปเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามตอนต่อไปครับ เดี๋ยวครูหลุนจะยิงไปเรื่อยๆครับมืดแล้วครับ ติดตามตอนต่อไปครับพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ